สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของสามเณรสิทธิศักดิ์ตายแล้วฟื้น ข้าพเจ้าได้มีอาชีพค้าขายอยู่ในตลาดแห่งหนึ่ง ครอบครัวของข้าพเจ้าเป็นครอบครัวเล็กๆ มีสมาชิกคือพ่อ แม่ และข้าพเจ้าเท่านั้น เราอยู่กันเพียงสามคน วันหนึ่งหนึ่งเราจะยุ่งและสนใจอยู่แต่กับการค้าขาย ไม่ได้สนใจกับการทำบุญให้ทานแต่อย่างใด แม้พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจะโคจรบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเป็นประจำทุกวัน พวกเราก็มิได้สนใจแต่อย่างใด ทั้งนี้เพราะครอบครัวของข้าพเจ้านับถือลัทธิศาสนาอื่น มิใช่นับถือศาสนาพุทธ เรามีการบริจาคทานบ้างเหมือนกัน คือบริจาคให้แก่คนขอทานที่มานั่งเกะกะอยู่หน้าร้าน แต่พวกเรามิได้บริจาคด้วยศรัทธา เราให้เขาด้วยความรำคาญมากกว่า เพื่อเป็นการขับพวกขอทานให้พ้นๆไป อันที่จริงข้าพเจ้านับถือลัทธิศาสนา เป็นการนับถือตามบิดามารดา ข้าพเจ้ามิได้ศึกษาธรรมคำสอนของพระศาสนาองค์ใด ข้าพเจ้าไม่รู้ด้วยว่าพระเจ้าคือใคร และใครเป็นพระเจ้า ทำอะไร อยู่ที่ไหน มีความสำคัญเพียงใด แม้แต่มารดาของข้าพเจ้าก็ไม่เคยสั่งสอน เพียงแต่บอกว่าบ้านเรานับถือพระเจ้าไม่ต้องไหว้พระก็เท่านั้นเอง เมื่อไปอยู่โรงเรียนนักเรียนคนอื่นๆ ประนมมือไหว้พระรัตนตรัย ข้าพเจ้าก็ได้แต่ยืนก้มหน้าตามที่คุณครูบอกไว้ ตอนเช้า ข้าพเจ้ายืนดูพระสงฆ์เที่ยวภิกขาจาร ยังนึกขึ้นได้ว่านักบวชเหล่านั้นเอาเปรียบสังคมจริงๆ เขาคงไม่มีสติปัญญาจะทำกิจการงานใดๆ จึงต้องมาบวชและเบียดเบียนผู้อื่น และมาเบียดเบียนทุกเช้าเสียด้วย คิดแล้วก็น่าแปลก ร่างกายก็ดี ดูกำยำล่ำสัน ผิวพรรณหน้าตาบุคลิก ก็ไม่ใช่คนโง่หรือปัญญาอ่อนแต่อย่างใด ทำไมเขาจึงไม่ประกอบอาชีพให้เป็นหลักฐาน บางท่านบางองค์ แก่จนง้ำเหงอะ ลูกหลานเขาไม่กตัญญู รู้คุณหรืออย่างไร จึงต้องมาขอคนอื่นอยู่อย่างนี้ ความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อข้าพเจ้ามีอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี นับว่าเป็นความคิดของวัยรุ่นที่มองสังคมอีกมุมหนึ่ง และเป็นความคิดของเด็กหนุ่มที่จบเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เท่านั้น ยิ่งข้าพเจ้าเห็นคนข้างบ้านถือขันข้าวใส่บาตร ก่อนจะใส่บาตร เขายกขันข้าวขึ้นเหนือหัว ปากก็พึมพำท่องบทคาถา คล้ายกับจะอ้อนวอนอะไรสักอย่าง และเมื่อใส่บาตรเสร็จก็ต้องยกมือไหว้อีก นึกไม่ออกว่าเขาทำอะไรอย่างนั้น เพราะธรรมดาของชาวโลก ผู้รับควรจะขอบคุณผู้ให้ แต่นี่ผู้ให้กลับต้องไหว้ผู้รับ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ขำดีเหมือนกัน ครั้นจะสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็เกรงไปว่าเขาจะหาว่าเราโง่เขลา สู้เก็บไว้ในใจดีกว่า ไม่มีใครหัวเราะเยาะเราได้ ข้าพเจ้าไม่เคยไหว้พระเลยแม้แต่ครั้งเดียว บ้านของข้าพเจ้าก็ไม่เคยนิมนต์พระมาสวดคาถา แม้บ้านใกล้เคียง เขานิมนต์พระมาทำบุญ ถ้าเขามาบอก เราก็จะเอาเงินจำนวนหนึ่งใส่ซอง ส่งให้เขาไป โดยไม่คิดว่าเราทำบุญ แต่เราได้เพียงแค่ช่วยเหลือคนที่รู้จักมักคุ้นกัน ข้าพเจ้าเคยไปวัดมาเหมือนกัน เพราะเพื่อนๆชวนไปเที่ยวงานวัด ยิ่งไปเห็นพระเทศน์ เป็นทำนองแหล่ ฟังดูแล้วยิ่งรู้สึกเหมือนนักร้องลูกทุ่ง ไม่ไหวพจน์ก็ชายเมืองสิงห์ หรือเหมือนหลวงพี่พรภิรมย์ตอนไปบวช และอาจจะตลกคะนองเฮฮามากกว่านั้นเสียอีก เลยคิดว่าพระพวกนี้น่าจะสึกไปเป็นนักร้องลูกทุ่งคงจะดีกว่า ดังกว่า วันหนึ่งในฤดูหนาว ข้าพเจ้ารู้สึกปวดศีรษะ เพราะเป็นไข้หวัด ข้าพเจ้าจึงไปซื้อยาแก้หวัดมากิน หมอตีเพื่อนกัน บอกว่าให้กินสามชั่วโมงต่อหนึ่งชุด ข้าพเจ้าก็ปฏิบัติตามคำสั่งของหมอตีอย่างเคร่งครัด โดยตั้งนาฬิกาไว้เลยทีเดียว ข้าพเจ้าจำได้ว่า ข้าพเจ้าได้กินยาชุดสุดท้ายเมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา เมื่อกินยาเข้าไปแล้วรู้สึกร้อนใน แน่นหน้าอก ข้าพเจ้าหายใจขัดขัด และเริ่มทุรนทุราย แล้วก็หลับพลอยไปในขณะนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายมันปกติหมด ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ร้อนไม่หนาว และยังรู้สึกแข็งแรง จิตใจก็ปลอดโปร่ง สมองแจ่มใส เรียกได้ว่าสบายที่สุดจริงๆ กายทิพย์ได้เคลื่อนจากร่างกายเดิม ซึ่งเป็นเปลือกนอกแล้ว ข้าพเจ้าลุกขึ้นมาจากที่นอน เดินไปเปิดประตูหลังบ้าน เห็นรถไฟแล่นมาพอดี ข้าพเจ้าคิดว่าจะไปเยี่ยมคุณลุงที่จังหวัดลพบุรีสักหน่อย พอคิดก็ปรากฏว่าข้าพเจ้าขึ้นไปอยู่บนรถไฟเสียแล้ว ข้าพเจ้าเลือกที่นั่งติดกับหน้าต่างด้านหนึ่ง หันหน้าไปทางหัวรถไฟ มองดูภายนอกมืดไปหมด พนักงานตัดตั๋วเดินมามองดูข้าพเจ้าแวบหนึ่ง แล้วก็เดินเลยไป ไม่เห็นเขาถามเอาตั๋ว แปลกดีเหมือนกัน พอรถไฟจอดสถานีบ้านมี มีคนขึ้นลงจำนวนมาก มีสตรีกลุ่มหนึ่ง รวมสี่คน ขึ้นมาที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ คนนำหน้าอ้วนตุตะ น้ำหนักต้องเกินหกสิบกิโลแน่ๆ แกมาถึง แกบอกพวกว่านั่งตรงนี้แหละ ว่างดีจริงนะ พอจบคำ แม่อ้วนก็เหวี่ยงก้นลงบนตักข้าพเจ้าอย่างหน้าตาเฉย ครั้งแรกข้าพเจ้าตกใจจะแหกปากร้องอยู่แล้ว แต่เมื่อยายอ้วนนั่งตัก ข้าพเจ้าไม่เห็นจะหนักหนาอะไร กลับเบาสบาย และยังได้กลิ่นหอมๆจากเครื่องประทินผิวของแกเสียอีก ช่างโชคดีเสียเหลือเกิน อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงมานั่งตัก พอรถไฟจอดสถานีลพบุรี ข้าพเจ้าดันยายอ้วนให้ลุกขึ้น แต่ก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่า แต่ข้าพเจ้าก็ลอยลงจากรถไฟ ข้าพเจ้าหยุดเรียกรถสามล้อตั้งหลายคัน แต่รถสามล้อเหมือนไม่อยากได้เงิน มันก้มหน้าก้มตาปั่น ไม่ยักเหลียวมามอง ท่าขุนนางแค่นี้เดินไปก็ได้ เหตุต้องไปท่าขุนนาง เพราะข้าพเจ้าต้องไปลงเรือไปเยี่ยมคุณลุงที่งิ้วรายโน่น เพียงไม่กี่อึดใจ ข้าพเจ้าก็ไปยืนอยู่ที่ท่าขุนนาง มองหาเรือก็ไม่มี เห็นแต่เรือหัวตัด ท้ายตัด เหมือนโลงผี นึกในใจว่าเรืออย่างนี้เราไม่ไปดีกว่า พอดีเหลียวไปเห็นตาแปะแก่คนหนึ่ง ยืนแบกอะไรอยู่เหมือนแผ่นกระจก จึงเดินไปดูใกล้ๆ เป็นอาแปะบ้านใกล้ๆกับข้าพเจ้า แต่แกตายไปตั้งปีกว่าแล้ว และสิ่งที่แกแบกอยู่นั้นคือดินเหนียวที่อัดเป็นแท่ง ขนาดกว้างสองศอก ยาวไม่เกินสองวา สังเกตดูท่าทางของแกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเอาการอยู่ ข้าพเจ้าตรงเข้าไปถามทันที อาแปะ หรือตายไปตั้งนานแล้ว ทำไมจึงมาแบกแผ่นดินอยู่ที่นี่เล่า อาลู หรือไม่รู้อะไร ตาแปะพูดภาษาไทยแต่สำเนียงจีน ตั้งแต่อั๊วตายมา อั๊วก็ต้องมาแบกแผ่นดินอยู่ที่นี่ จะไปไหนก็ไปไม่ได้ อ้าว ทำไมถึงทำอย่างนั้นเล่า ใครเขาบังคับตาแปะให้มาทำอย่างนี้ ข้าพเจ้าอุทานด้วยความสงสัย ไม่มีใครบังคับหรอก มันเป็นของมันเอง เวรกรรมว่ะ ว่าจะช่วยลือ ข้าพเจ้ากล่าวด้วยความสงสาร แต่เมื่อข้าพเจ้าออกแรงยกแผ่นดินแท่งนั้น มันไม่ยอมขยับเขยื้อนแต่อย่างใด มันหนักดุจดังเสาหินนั่นแหละ ข้าพเจ้าถอยหลังออกมา ตั้งใจจะโดดผลักให้เต็มกำลัง แต่พอข้าพเจ้าตั้งท่าจะกระโดด ก็ได้มีเสียงตวาดดังขึ้น เฮ้ย ไอ้หนู มันโกงการอะไรของแกวะ ข้าพเจ้าหันมาดูตามเสียง เห็นชายร่างใหญ่ตัวดำเป็นหมึก มือถือขวานโบราณมหึมาทีเดียว แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะทำอะไร ชายคนนั้นก็สำทับมาอีกว่า ไอ้หนูเอ้ย คนอย่างเองช่วยตาแปะไม่ได้หรอก บุญเจ้าไม่ได้ทำไว้ จะมีปัญญาช่วยได้อย่างไร เองมาเสียชาติเกิดว่า ตาแปะแกไปทำอะไรใครเขาล่ะ จึงต้องมาทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ ข้าพเจ้าถามอย่างสงสัย ให้ตาแปะเล่าให้ฟังดีกว่า ชายนั้นหันมากำชับตาแปะว่า เล่าไป เล่าให้เขาฟัง ความจริงมีเท่าไหร่ เล่าให้เขาฟังให้หมด ถ้าโกหกละ ก็ต้องถูกลงโทษเพิ่มอีกสองเท่านะ ต่อไปนี้เป็นคำบอกเล่าของตาแปะ แกเล่าว่าแกมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง ประมาณสิบไร่ อาณาเขตด้านหนึ่งติดกับที่ธรณีสงฆ์ของวัด แกพยายามบุกรุกที่ดินของวัดด้วยวิธีการขุดเขตขยายเข้าไปทีละจอบสองจอบ ได้ที่ดินลึกเข้าไปประมาณสองศอกเท่านั้น เมื่อแกตายจึงต้องมาทนทุกข์ยืนแบกแผ่นดินอยู่อย่างนี้ หนักก็หนัก เหนื่อยก็เหนื่อย แต่วางไม่ได้ ตอนท้ายแกสั่งว่าเมื่อข้าพเจ้ากลับไปยังบ้านแล้ว ให้บอกอาหมวย ลูกสาวแกให้จัดการยกที่ดินแปลงนั้นถวายวัดทั้งหมด เพื่อเป็นการไถ่บาป แกถึงจะพ้นเวร ข้าพเจ้ารับคำว่าจะจัดการให้ตามความประสงค์ ไอ้หนูกลับบ้านได้แล้ว ชายร่างใหญ่ร้องบอกข้าพเจ้า ป่านนี้พ่อแม่เองร้องไห้น้ำตาตกเป็นถังๆแล้ว อันที่จริงข้าพเจ้าก็ยังไม่อยากกลับ แต่ชายร่างใหญ่ไม่ยอม บอกว่าถ้าช้าไม่ทันการมา ข้าจะไปส่ง แต่ต่อไปนี้เองจะต้องทำบุญให้ทานนะ พูดจบชายร่างใหญ่ คว้าแขนของข้าพเจ้า พาหมุนวนสามรอบ แล้วเหวี่ยงขึ้นสู่อากาศ ข้าพเจ้าลอยละลิ้วมาตกลงกลางบ้านพอดี พอได้สติได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญ ข้าพเจ้าจำได้ว่าเป็นเสียงมาจากมารดาของข้าพเจ้าอย่างแน่นอน ข้าพเจ้าค่อยๆลืมตาขึ้นดู เห็นบุคคลห้อมล้อมดูข้าพเจ้าเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้าผุดลุกขึ้นนั่ง คนเหล่านั้นแตกหือทันที มีแต่มารดาของข้าพเจ้าเท่านั้น ที่ผวาเข้ามากอด แล้วพร่ำรำพันว่าลูกแม่ฟื้นแล้ว ลูกแม่ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วจริงๆด้วย ข้าพเจ้าทราบจากบิดามารดาของข้าพเจ้าสลบไปตั้งแต่สิบแปดชั่วโมง ใครๆก็ว่าข้าพเจ้าต้องตายแน่นอน และเตรียมต่อโลงศพไว้แล้ว กำลังจะทำพิธีอาบน้ำศพอยู่ทีเดียว ข้าพเจ้าก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน เพราะร่างกายของข้าพเจ้าไม่ได้อ่อนเพลียแต่อย่างใด เพียงแต่หิวนิดหน่อยเท่านั้น ข้าพเจ้าเริ่มกินข้าวทันที และไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเกรงว่าเขาจะหัวเราะเยาะเอา เช้าวันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้ารีบไปพบเจ๊หมวยลูกสาวตาแปะทันที เริ่มเล่าเรื่องให้ฟัง เจ๊หมวยฟังไปร้องไห้ไป สงสารเตี่ย พอเล่าจบ เจ๊หมวยร้องขอให้ผมเป็นผู้ติดต่อประสานงาน โอนที่ดินถวายวัด ในวันมอบที่ดินถวายวัด เจ๊หมวยจัดพิธีใหญ่พอสมควร มีนายอำเภอเป็นประธาน มีทายกทายิกามากหน้าหลายตา แต่ที่ข้าพเจ้าซาบซึ้งที่สุด คือคำอนุโมทนาของท่านพระครูเจ้าอาวาส ท่านพระครูได้อนุโมทนาเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนว่า ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป โรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตราย อย่ามีแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืนธรรมสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ เมื่อท่านพระครูอนุโมทนาเป็นภาษาไทยแล้ว พระสงฆ์ก็อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีอีกครั้ง ไหนว่าให้เกิดความขลังยิ่งยิ่งขึ้น หลังจากเจ๊หมวยทำพิธีถวายที่ดินได้เพียงวันเดียว เจ๊หมวยก็มาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าเมื่อคืนนี้เตี่ยแกก็คือตาแปะได้มาหา ตาแปะแต่งตัวแบบข้าราชการในสำนักแห่งกรุงจีน แกบอกว่าแกสบายแล้ว ขอให้ลูกๆทำบุญ อย่าทำบาป ตายไปแล้วจะได้สบายในปรโลก ข้าพเจ้าเริ่มมีความเชื่อว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนได้แน่นอน ข้าพเจ้าเริ่มศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ โดยอ่านจากหนังสือและไปสนทนากับท่านพระครูเจ้าอาวาสเป็นประจำ ข้าพเจ้าเริ่มทำบุญ ใส่บาตร ส่องผ้าป่ากฐินไม่เคยขัดข้อง แม้บิดามารดาจะห้ามปรามข้าพเจ้า ก็ไม่เชื่อ พยายามยกเหตุผลให้ท่านฟัง เพื่อชักนำให้นับถือศาสนาที่ถูกต้อง ปัจจุบันข้าพเจ้าบวชเป็นสามเณร และศึกษาปริยัติธรรม คือนักธรรมและบาลี พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมด้วย แม้บิดามารดาของข้าพเจ้าจะเข้าวัดทำบุญและฟังธรรม บริจาคสิ่งของเป็นพุทธบูชาอยู่เสมอ ทั้งนี้เพราะเราเชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวการตายและฟื้นของท่านสามเณรสิทธิศักดิ์ หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ เรื่องราวของคนที่ตายแล้วฟื้น อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ